สวัสดีครับพบกันเช่นเคย ผู้ชมครับ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้นะ จะเป็นปีอะไรก็ได้นะครับความนี้คือความหวังสุดท้ายของ นักสะสม นะครับจะเป็นมือใหม่มือเก่า นะ แต่ เราเอาพูดกันตรงๆดีกว่านะครับแต่สำหรับมือใหม่นี่จะเก็บทุกเหรียญนะ ดีมากเลยครับขอชม อย่าดูถูกเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้เอามาดูเลยทุกปี นะครับ ความนี้คือความหวังสุดท้ายของ สะสมเหรียญแบบนี้ไว้ จะเป็นปีอะไรก็ได้นะครับ ผมรับซื้อหมดเลย ขอให้มี นี่จะเป็นเหรียญ1 บาทนะครับ กลางเหรียญก็จะมีภาพพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ก็คือรัชกาลที่9เหรียญแบบนี้บางคนเอ๊ะ เก็บไว้ทำไม แต่บางคนถ้าเขาเก็บสภาพสวยที่สวยงามเลยนะผู้ชมนะ มีราคานะ อย่าลืมนะครับผมรับซื้อนะเหรียญใหม่ๆรับซื้อนะครับแต่ขอให้มีตรงตามที่ผมบอก ถ้าตรงตามที่ผมบอกนะครับ ผมจ่ายเลย นะครับให้ราคาสูงด้วย ต่อไปเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรูปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ก็ง่ายๆก็คือที่เขาเรียกกันก็ว่าวัดพระแก้ว ประเทศไทยพ.ศ. 2555 ชนิดราคา1 บาท เหรียญแบบนี้นะครับถ้าใครเก็บไว้นะครับ เลขตอง5นะครับ แบบ555อย่างเงี้ยโอ้โห มีราคาสูงครับ ถ้าใครมีเหรียญแบบนี้สภาพที่สวยงามใหม่กิ๊บเลยนะผู้ชม ไม่ผ่านการใช้ ให้ราคาสูง ขอให้มีตรงตามที่ผมนำเสนอนะครับ ดูครับด้านหน้า ผู้ชมสังเกต เหรียญทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับที่แบบทั่วไป คำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ นี่คือปกติทั่วไปนะครับจะห่างจากวงขอบเหรียญนะครับ แล้วก็รัชกาลที่9 ส่วนเหรียญทางด้านขวามือที่มีราคาสูงถึง 30,000 บาท ดูครับ ภูมิพลอดุลยเดช จะชิดขอบเลยนะผู้ชมดูนะครับดูเหรียญของคุณที่เก็บไว้เลย แล้วก็รัชกาลที่9นะครับ คำว่ารัชกาลที่9นี่จะชิดขอบเลยนะผู้ชม นะครับข้อความจะชิดขอบเหรียญเลย ถ้าปกติทั่วไปด้านซ้ายมือจะห่างแบบนี้เลย นะครับถ้าใครมีแบบอย่างที่ผมนำเสนอเนี่ยในรูปแบบนี้นะ 30,000 บาทครับ แต่ถ้าผ่านการใช้ผมให้นะ 20,000 ผมให้เลย ขอให้มี อันดับต่อไปเราก็มา ดู ด้านหลัง ผู้ชมดูเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป คำว่าประเทศไทยพ.ศ. 2555 จะอยู่ในแนวเดียวกันเลย แล้วก็เลขหนึ่งไทยเนี่ย เลยไม่ใช่ประธานโทษเลขหนึ่งอาราบิกนะครับ จะ ฐานเลขหนึ่งนะครับจะ อยู่ตรง จรดมาถึงตรงกับเจดีย์ที่2ทางด้านล่างนะครับเห็นไหมผู้ชม ตรงพอดีเลย นี่คือเหรียญแบบปกติธรรมดาทั่วไป ทีนี้เราก็มาดูเหรียญที่มีราคาแพงสูงถึง 30,000 บาท ผู้ชมดูนะครับเหรียญทางด้านขวามือสังเกตเลย สังเกตที่คำว่าประเทศไทยเห็นยอยักษ์ไหมครับยอยักษ์จะ ชิดติดขอบเลย แล้วก็พ.ศ. 2555 ถ้าสังเกตให้ดีนะครับผู้ชม คำว่าพ.ศ. จะ อยู่ระหว่างปอปลากับรอเรือ เห็นไหม ดูเหรียญทางด้านซ้ายมือดูผู้ชม ครับพ.ศ. จะตรงกับปอปลาพอดีเลย นี่คือข้อแตกต่าง คำว่า1บาทก็เช่นกัน1บาทที่เป็นเลขอาราบิกนะครับผู้ชม จะ ฐานเลขหนึ่งเนี่ย จะอยู่ ตรงกับยอดเจดีย์ เห็นไหมผู้ชม ถ้าใครมีแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังที่ตามที่ผมนำเสนอนะครับผู้ชม รับซื้อนะครับ 30,000 บาทแต่สภาพ UNC นะ ผมให้เลย 30,000 บาท แต่สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้สภาพแบบนี้เลยนะผมให้ครับ 20,000 บาท แต่ต้องดูอีกทีนะว่าขึ้นอยู่กับความคมชัดด้วยยิ่งชัดก็ยิ่งแพงนะครับ ถ้าใครมีแบบที่ผมนำเสนอนะครับ UNC นะคือไม่ผ่านการใช้ 30,000 บาท ผมจ่ายสดเลย แล้วก็ ถ้าไม่ผ่านการใช้ นะครับพูดถึง UNC นะไม่ผ่านการใช้ 30,000 บาทแต่ถ้าผ่านการใช้ 20,000 ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลาของผู้ชมแล้วนะครับไว้พบกัน ในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป เดี๋ยวผมจะฝากที่อยู่ไว้ให้ติดต่อไปนะครับ ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ